จากจุดเริ่มต้นที่ตั้งใจบวชเป็นพระภิกษุเพียงเจ็ดวันมาถึงวันนี้เป็นเวลากว่าสิบเก้าพรรษาแล้วที่ชาวอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเห็นภาพพระครูบาเหนือชัยโคสิโตพระสงฆ์ขี่ม้าบิณฑบาตทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา
การเผยแผ่ธรรมะด้วยศีลห้า หนึ่งเว้นฆ่าสัตว์ทรมาน สองไม่ต้องการลักขโมยของใคร สามไม่ประพฤติผิดประเวณี สี่ไม่มีพูดปดใดๆ ห้าสุรายาเสพติด ทุกๆอย่างเลย ต้องหลีกหนีให้ไกล ศีลห้าถ้ารู้จักแล้วก็จะเป็นปริยัติทันที ถ้าเอาไปปฏิบัติแล้วจะเกิดความสงบร่มเย็น ก็จะทำให้รู้จริง
สำนักปฏิบัติธรรมถ้ำป่าอาชาทองอยู่บนดอยสูงที่ตำบลสีค้ำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย การเดินทางที่ค่อนข้างลำบากครูบาเหนือชัยเจ้าอาวาสจึงให้พระเณรใช้ม้าเป็นพาหนะออกรับบิณฑบาตจากชาวไทยภูเขา ทุกเช้าตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงมีเส้นทางบิณฑบาตคือที่หมู่บ้านห้วยสร้างและหมู่บ้าน สี่พัน ไร่ รวมระยะทางไปกับ สิบ กิโลเมตร ก่อนมารับบิณฑบาตจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปทำบุญในเวลา แปดโมงเช้า
พระครูบาเข้าไปในพื้นที่ตะเข็บแนวชายแดนคนยากจนคนแค้นความลำบากนะหลวงพ่อสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเป็นห่วงประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดน กลัวไม่มีที่พึ่งอันประเสริฐ นะก็เลยบอกว่าพยักเอ๋ยลูกเจ้า ลูกจงรีบเร่งเอาพระรัตนตรัยไปเผยแผ่ให้เป็นอุปนิสัยทุกครัวเรือนเราจะเอาแบบไหนล่ะที่มันง่ายก็เลยต้องให้พรแบบธรรมะ บางทีก็พรก็คล้ายๆเหมือนกับร้องเพลงคือคนเราเนี่ยจะมีสมาธิในการฟังธรรมะนั่นก็คือช่วงที่รับศีลรับพรทีนี้ยาวๆมากๆไม่ได้สมาธิสั้นก็เลยสรรหาเอาธรรมะที่ง่ายๆจงเข้าใจหลักของชีวิตเพราะว่าชีวิตนั้นมันต้องการอาหาร นะที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม ส่วนจิตใจนั้นต้องการคุณธรรมต้องการธรรมะ
นอกจากการสืบทอดและเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้ว บทบาทของครูบาเหนือชัยโคสิโตยังมีเรื่องการสอนหนังสือให้ชาวเขาทุกวัย เปิดโอกาสให้ลูกหลานชาวเขาได้บวชเรียน โดยวัดจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ พระในถิ่นทุรกันดารจึงกลายเป็นที่พึ่งและที่ปรึกษาให้แก่พวกเขา วัดป่าอาชาทองมีที่มาจากม้าที่พระครูบาเหนือชัยโคสิโตใช้ เป็นม้าที่ชาวบ้านถวายให้ มีลักษณะดีร่างกายกำยำจึงตั้งชื่อให้ว่าม้าอาชาทอง และใช้ชื่อดังกล่าวเป็นชื่อวัดด้วย ภาพพระขี่ม้าบิณฑบาตสร้างความแปลกใจ และกลายเป็นพลังศรัทธาจนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งให้เป็นหนึ่งใน Unseen Thailand สุบงกตสุขแก้ว Voice ที วี รายงาน